โอ้โหยาแม่
เดี๋ยวจะรู้ไหมไปเอาน้ำมาไปไล่
ออกไปหน่อยนะคะ ออกไปหน่อยนะเจ้า
แล้วหลังจาก สรงน้ำคือเข้าห้อง นะครับ พี่น้อง
แต่เขามีให้รับน้ำ
นะครับ ที่ดีนะครับเราก็หลวงพ่อเปา นะครับตอนนี้ มีบริการนะครับ เป็นเป็นข้าวกล่องนะครับที่สรงน้ำพระประจำวันเกิดในประเทศนี้สลาหลังหลังกองผ้านะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เชิญ